สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเอ่อแนะนำนะคะ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยค่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เราก็อยู่บนรถรางนะคะ เป็นรถที่เอ่อมหาลัยนะคะ บริการให้กับฟรีกับนักศึกษานะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาในวันค่ะ ค่ะ โดยที่จะมีสองสายนะคะ เราจะขึ้นสายหนึ่งค่ะ ถึงแล้วนะคะนี่นะคะคือตึกค่ะวิทยาลัยแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ธัญบุรีนะคะคลองหกค่ะ ค่ะส่วนเอ่อวิทยาลัยใหญ่นะคะ จะอยู่ที่เอ่อราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิตนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงแล้วนะคะ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ราชมงคลธัญบุรีค่ะคลองหกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนเลยค่ะ เราก็เปลี่ยนรองเท้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
สำหรับห้องนี้นะครับก็คือห้องซักประวัติเนาะ
ใช่ ต้องตรวจค่ะ
ก็เอาไว้สำหรับตรวจและซักประวัติคนไข้ว่ามาทำอะไรเป็นอะไรมาถึงจะต้องมารับการรักษานะคะ
แล้วก็แบบว่าคัดแยกผู้ป่วยค่ะ
ผู้ป่วย ค่ะเข้าเชิญเข้ามาชมด้านในได้เลยค่ะ สำหรับทางด้านนี้นะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องวัดความดันวัดความดันก็ จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอ
อืม
ที่ ประจำอยู่ห้องนี้แล้วก็สำหรับคอมนี้ก็จะเป็นคอมไว้คีย์ข้อมูล ไว้เพื่อไม่ให้ประวัติของผู้ป่วยหรือว่าข้อมูลตกหล่นเพราะว่าในยุคนี้ก็ทันสมัยขึ้นเนาะคะเพราะว่าการใช้คอมพิวเตอร์นี่ก็ทำให้การซักประวัติที่เร็วขึ้น
ค่ะ และในทางด้านนี้นะคะ ในส่วนของห้องตรวจนะคะ ก็จะมีเตียงคนไข้นะคะ เอาไว้สำหรับตรวจอาการ ซึ่งทางเราเนี่ยจะมีการตรวจแบบเอ่อทางการแพทย์แผนไทยนะคะ จะตรวจไม่เหมือนทางปัจจุบันนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาลองดูที่นี่ค่ะ และเราก็จะมีเป็นด้านของซิงค์ล้างมือนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทั้งผู้ตรวจและผู้มารับบริการค่ะ
สำหรับห้องนี้ครับคือห้องหัตถเวชห้องหัตถเวชหรือห้องหัตถบำบัดที่ พอมีการซักประวัติแล้วพอมีการ ตรวจเบื้องต้นแล้วก็จะ มารับการรักษาที่ห้องหัตถบำบัดนี้ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะคือใน ด้านในภายในของห้องหัตถบำบัดนะคะ ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยนะคะ ชุดธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ได้รับการรักษานะคะ เราจะต้องนี่ค่ะ มีห้องแต่งตัวหัตถเวชนะคะ ซึ่งทางด้านในค่ะเข้าดูได้เลยค่ะ ข้างในจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมารับการบำบัดภายใน เอ้ยพักบำบัดตรงนี้นะคะ นี่กว้างมากเลย มีตู้เย็นให้ด้วย ค่ะ แล้วทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องหลักในการนวดประคบตัว ทำใช่
สมุนไพรอะไรพวกนี้เนาะ
ทำในการหัตถเวชห้องนี้จะหอมมากเลยนะคะ แล้วก็ห้องเนี้ย ห้องคือห้องใหญ่แล้วค่ะ แต่ถ้าหากในกรณีที่ว่า เอ๊ะถ้าหากว่าผู้ป่วยมาเยอะเกินนี่จะต้องทำยังไงอะคะ
เรามีห้องรองรับข้างๆค่ะ
อ๋อค่ะเรามีห้องอีกค่ะ
ค่ะแล้วก็มาที่นี่นะคะไม่ต้องกลัวว่าถ้าสมมติว่าท่านมารักษาจริงๆ
อืม
คือที่นี่รองรับค่ะไม่ต้องกลัวว่า เราจะไม่สนใจใส่ใจลูกค้าเพราะว่าที่นี่รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ใส่ใจลูกค้าหรือว่าคนไข้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ไหมเออใช่ ใช่ ใครก้าวมา take care ทุกคนค่ะบอกเลย
ค่ะ และนี่ก็คือห้องที่บอกครับคือห้องรับรองไว้
ในกรณีที่ว่าห้องนู้นเกินใช่ไหมแบบคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยก็สำรองห้องนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ที่ เออ สำ
ห้องนี้จะมีอยู่
ก็เป็นเหมือนเช่นกันห้องนู้นก็มีเตียงมีของมีอะไรปกติค่ะ
ใช่ อ๋อเดี๋ยวพี่มีแอร์ค่ะ เข้าดูข้างในจะเอา
เอาไปดูข้างในได้เลยค่ะ
ยาง นี่สวยด้วย
สถานที่ที่นี่คือจะต้อง อันดับแรกคือต้องสะอาด
เนาะใช่เข้ามาเนี่ยสะอาดเลยอ่ะ
และปลอดภัย
ใช่
สำหรับคนไข้ผู้ที่มารักษา
ปลอดภัยอยู่แล้ว มาของก็ไม่ต้องกลัวหายนะคะ เพราะว่าทางด้านห้องแต่งตัว
ความปลอดภัยของเราก็
ใช่มีล็อกเกอร์มีกุญแจให้เรียบร้อย
มีล็อกเกอร์เป็นอย่างดีเช่นกัน สำหรับทางด้านนี้ทั้งหมดก็จะเป็นส่วนของ สุขภาพความงามและสปานะครับก็คือห้องแรกนี้คือห้องนวดเส้นผมและหนังศีรษะ
ฝากไปวางที่โต๊ะจันแป๊ะได้ไหมคะ
เดี๋ยวเชิญรับชมข้างในได้เลยครับ
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภายในห้องนวดเส้นผมและหนังศีรษะค่ะ คือทางเราทางที่นี่นะคะ ในทางด้านของสุขภาพความงามและสปาเนี่ยนะคะ ก็จะมีการทรีทเมนต์ผมเนาะแบบว่าสุขภาพผมหนังศีรษะเงี้ยค่ะ
ใช่
เราจะทำทรีทเมนต์กันในห้องด้านในนะคะ แต่ว่าเมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการสระไดร์ที่ห้องนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะมีเตียงไว้รองรับ ผู้ใช้บริการในกรณีที่ว่า มาล้างทรีทเมนต์ล้างผมนะคะ แล้วก็จะมีการนวดเส้นผมผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ และน้ำเรา น้ำเราไม่ใช่น้ำประปาธรรมดานะ น้ำเราทำไม
น้ำเราเป็นน้ำอุ่นนะคะ ช่วยในการสระผมแล้วก็ช่วยในการคลายศีรษะค่ะให้กล้ามเนื้อมัน
ใช่ช่วยในการผ่อนคลาย
ผ่อนคลายค่ะ ไปดูข้างในกันเลย
นวดเส้นผมค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนวดอโรมาค่ะ เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ จากทางหน้าประตู ห้องนี้นะคะ เราจะมีนี่ เรามีห้องแต่งตัวให้ด้วยค่ะ สำหรับการเปลี่ยนชุดสำหรับผู้มาใช้บริการนะคะ ก่อนเข้ารับการ เอ่อ บริการในเรื่องของนวดทรีทเมนต์อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนทางด้านโน้นค่ะ
ก็คือทางนี้นะคะก็จะเป็นเตียงในการนวดอโรมาค่ะ จะเป็นการนวดอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นนวดผ่อนคลายโดยใช้ oil ในการนวดค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีสองเตียงค่ะ ไว้รับรองคนที่จะเข้ามานวดผ่อนคลายสองคนค่ะ จะเป็นนวดแบบ ใช้ oil ในการนวดนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องนวดหน้านะคะ ห้องนวดหน้าเนี่ยก็คนก็จะเป็นเกี่ยวกับการบำรุงผิวหน้า ผักวิตามิน มาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านในมีอะไรบ้างเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเลย ค่ะ นี่คือส่วนของภายในนะคะ ของห้องนวดหน้าค่ะ เราจะมีทั้งหมดนะคะ สามเตียงค่ะ ห้องนี้ดูแบบว่า
ในห้องนี้นะคะก็จะแบบมีเครื่องเครื่องมือต่างๆนะ
สวยงาม
เครื่องอบโอโซน เครื่องบำรุงผิวหน้า เครื่องผลักยาเข้าค่ะ แล้วในนี้นะคะจะมีอีกเยอะเลยค่ะ
ทันสมัยมากเลยอ่ะ
มีเครื่องชั่งครีมชั่งบำรุงอะไรอย่างนี้
อืมเอ้าครีมนี่ไม่ใช่ว่าแบบไหนก็ใช้ได้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราต้องเอามาชั่งต้องเอามา
อ๋อ
ทำอะไร เราจะรู้ เราจะได้ปริมาณที่เหมาะกับผิวหน้าเราค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นห้องนวดเท้านะคะ มันจะมีความแตกต่างกันค่ะ ระหว่างห้องนวดเท้า ของแผนไทยกับห้องของความงามและสปานะคะ ห้องของความงามและสปาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นภายในของห้องนวดเท้าค่ะ ห้องนวดเท้าที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนี้นะคะ จะมีที่นั่งให้สำหรับผู้ที่มารับบริการนะคะ สองที่ด้วยกัน ส่วนผู้ให้บริการเนี่ยจะนั่งทางด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีผ้า มีอุปกรณ์ในด้านการกดจุด มีกระปุกครีมนะคะ มี มีสองอย่างนี้เป็นส่วนช่วยในการให้บริการลูกค้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ้านี่นะคะจะเอาไว้พันเพื่อที่จะให้ความอบอุ่นแก่เท้า
ทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงค่ะสำหรับเอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ใช้บริการห้องน้ำค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำชายค่ะ ก็จะมีเป็นล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็มีเป็นพวกห้องน้ำสำหรับใช้บริการค่ะ แล้วก็ ทางนี้นะคะจะเป็นตะกร้าเอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วค่ะ ที่เอาไว้เปลี่ยนครั้งแรกค่ะ แล้วที่ใช้บริการแล้วก็จะเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ และต่อไปนะคะทางนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำหญิงค่ะ ก็คืออย่างที่เราบอกไปครั้งแรกแล้วนะคะ ว่าจะห้องน้ำจะแยกชายหญิงค่ะ ก็จะมีเหมือนกันเลยค่ะ มีล็อกเกอร์ มีห้องน้ำเอาไว้ใช้บริการห้องอาบน้ำอะไรอย่างนี้
ค่ะ แล้วตรงจุดนี้นะคะ ณ จุดจุดนี้เราก็จะอยู่กันตรงที่หน้าห้องอบสมุนไพรค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเดินตรงเข้ามาจากทางห้องน้ำนะคะ ก็จะเจอห้องนี้เลย สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นการอบสมุนไพรนะคะ อบสมุนไพรนี่คืออะไร อบสมุนไพรก็คือการ เอ่อคล้ายๆลมควันนะคะ แต่ว่าเป็นไอน้ำ จะทำให้เลือดเนี่ยในร่างกายเนี่ยนะคะหมุนเวียนดี ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทำให้ขับเหงื่อค่ะทำให้ระบบหายใจเนี่ยโล่งสะดวกผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งนะคะ ในห้องนี้นะคะเราจะมีนี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าห้องนี้จะร้อนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเรามีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในจากทางด้านนี้ค่ะ ทางเราเนี่ยนะคะจะมีพนักงานที่มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ คอยควบคุมตรงจุดนี้อยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูด้านในของห้องอบสมุนไพรกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ จะแบ่งเป็นที่นั่งสองฝั่งนะคะ หันหน้าเข้าหากันค่ะ แล้วทางด้านนอกนี้ค่ะก็จะเป็นในฝ่ายของควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความแรงของไอน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ ในกรณีที่ว่าอบเนี่ยจะใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที แต่ถ้าหากว่าผู้มาใช้บริการทนไม่ไหวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราสามารถออกมาก่อนที่จะครบเวลาได้โดยที่นี่ค่ะ ด้านหน้าห้องเราจะมีที่พักสำหรับผู้มาใช้บริการที่ หลังจากที่อบมาแล้วเราก็มานั่งพักตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทาง วิทยาลัยเรา ผลิตขึ้นมานะคะ คิดค้นขึ้นมาค่ะ ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะ มีโทนเนอร์ก็มี อันนี้โทนเนอร์ เปิดขึ้นมา ค่ะอันนี้ก็เป็นโทนเนอร์นะคะ เอาไว้เวลาแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ล้างออกน่าจะได้ไม่เป็นสิว แล้วก็มีโฟมล้างหน้าด้วย นี่ anti อะไรอะ anti aging foam นะคะ ค่ะมีหลายตัวเลย มีสบู่ก็มี อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เอาไว้สระผม แชมพู ค่ะนี่มีเยอะเลยสบู่ก็มี เกี่ยวกับสุขภาพความงามก็มีค่ะเป็นครีม เดี๋ยวคนหนึ่งเปิดไม่ออก ค่ะแต่ว่าเราจะเน้นสมุนไพรนะคะก็จะมีเอ่อ ครีมนวดเวลาแก้ปวดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนี่ก็มีนะคะเป็นเจลนะคะ แคปซิก้านะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายก็ใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นยาค่ะยาสมุนไพรยาแคปซูลเถาวัลย์เปรียง ค่ะก็มีเยอะเลยมีขมิ้นชันมีฟ้าทะลายโจร ก็เถาวัลย์เปรียงอะไรค่ะเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยที่ราชมงคลธัญบุรีที่คลองหกนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาใช้บริการ ก็สามารถมาใช้บริการได้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
Bum, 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 bum.